สวัสดีครับ เย้ มาพบกับน้องวายุกับ ป้าเบียร์นะครับ
ป้าเบียร์
วันนี้เรามาอยู่ที่ ไดโนเสาร์เขาค้อใช่ไหมครับไดโนเสาร์อัดเขาค้อนะครับ
สาวขอ ก็มีลิงด้วยจระเข้
ใช่ไหมครับ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมนะคะ
ก่อนที่จะเข้าไปฝาก
ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดแชร์จะใครมาด้วยนะคะ
กดแล้วก็
ไปดูกันเลย
เดี๋ยวตามน้องวายุไปดูกันนะครับ ไปเลย มีอะไรบ้างนะข้างในได้ยินเสียงอะไรไหมวายุ วายุครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงไดโนเสาร์ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปสู่โลกล้านปีกันแล้วนะ อุ้ยไปเลยไปเลย โอ้ เดินมาวัดส่วนสูงด้วยนะ โอเค let's go ว้าว นี่นะครับทางเข้านะน้องๆอยู่ที่นี่ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ ช่วงนี้เปิดแล้วนะครับเขาค้อมีจุดคัดกรองโควิดนะครับ
เราไปเที่ยวคะ เสือไดโนเสาร์ครับ
ยาฮู ระวังด้วย ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ
น่ารักจังเลย อุ๊ย
ได้ยินเสียงไหม ดูไอ้ตัวเนี้ยวายุ เวโลซิแรปเตอร์แรปเตอร์ของจริงอุ้ย มันกระดูกได้ด้วยกระดูกกระดิกก็ได้ด้วยโอ้ยมันเป็นของจริงหรือเปล่า ใช่ไหม
แต่เราต้องระวัง
อันนี้คือไดโนเสาร์พันธุ์แรปเตอร์นะครับพี่วายุ
ป๊าป๊าคะทำไมตัวนี้มันไม่กระดุกกระดิกอ่ะ
ครับ โอ้ตัวนี้เป็นไข่ไดโนเสาร์ครับ
มันอ้าปากได้ด้วย
โอ้ค่ะอันนี้สูงเลย
โอ้โหจับ ไม่เห็นเสียง
น้องวายุครับอันนี้คือเป็นแบคีโอซอรัสนะครับเป็นกิ้ง
ตัวนี้
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
นี่แหละครับน้องวายุถ่ายรูปไหม
ไม่เอากลัว
โอ้กลัวเหรอ อันนี้คือวิ่งได้นะ อันนี้บินได้นะครับ
นี่ไงป๊าป๊านี่ดูนี่
เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนเราจะไปเขาวงกตก่อน ไม่รู้จะหาเจอไหมมิมิจะเจอทางออกไหมเขาวงกต ตัวใหญ่เลย มามิต้องอยู่ เด็กๆต้องอยู่กับ วายุต้องเดินกับมิมินะครับ เพราะว่าเป็นเขาวงกตนะครับเดี๋ยวหาทางออกไม่เจอ
นี่ไง ตัวนี้
โอ้เยอะแยะเลย
นี่
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทางเข้าเขาวงกต วายุมาดูเร็ว กลัวไหม
ตัวนี้
ระวัง ห้ามเข้าปากไดโนเสาร์นะครับ อ่ะยืนอยู่ข้างๆเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปให้นะ
โอ๊ยกลัว
มาพบกับทางเข้าเขาวงกตนะครับเย้ น้องวายุดีใจไหมครับ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเราไปเข้าเขาวงกตกันนะว่ามีอะไรบ้าง
ว้าว
เดี๋ยวน้องวายุต้องรอนะครับ อุ้ยน่ากลัวจังเลย เราจะออกได้หรือไม่
ว้าวว้าว
ตอนนี้น้องวายุนะครับได้เข้ามาที่เขาวงกต ไม่รู้ว่าเราจะออกได้หรือไม่ เราจะทำยังไงเพื่อที่จะออกได้ มันเหมือนกันหมดเลย อันนี้มีไดโนเสาร์ด้วย
โอ้
ดูสิ
ป๊าไหน
อันนี้เขาวงกตนะครับ อุ้ย ระวังนะครับ
หาอะไรอยู่
วายุเดินรอเดิน
ว้าว ว้าว
เฮ้ยอันนี้ไปไม่ได้ เราต้องไปทางนู้น มันมีนำทางได้นะครับ ดูสิ นี่ไง เราต้องมาทางนี้ ทางนี้ก็มาไม่ได้ ไปทางไหนเนาะ
ของนี่โอ้ยมันชื่อของ โอ้โห โอ้ย นี่ออกได้แล้ว นี่ นี่โอ้นี่ ทาง ทางนี้
กลับมาทางเดิม
ทางนี้ไปได้ไหม
ไปเลย นี่ไง
นี่
ว้าว มาเจอไข่ไดโนเสาร์ด้วย โอ้น้องวายุจับดูสิ โอ้โห น่ารักไหมครับ โอ้โห
นี่ ตัวใหญ่มาก
ไหนลองทำท่าสิทำท่าเหมือนไดโนเสาร์สิ ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกัน นี่ครับ
เรามาเจอทางออกแล้ว นี่ไงทางออก
ว้าว
ในที่สุดน้องวายุก็เจอทางออกแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเจอ ไดโนเสาร์มากมายเลย
เดี๋ยวเรา
อันนี้มีแผงคอกิ้งก่าด้วย มาเร็ว
ก็จะดูไดโนเสาร์กัน
ออกมาเราก็เจอไดโนเสาร์มากมายเลยมีแต่ตัวน่ารักน่ารักเลยใช่ไหมครับ น้องวายุ วันนี้อากาศก็ร้อนนะครับเพราะฝนไม่ตก นะเขาค้อมีมากมายเลยนะครับเด็กๆใครสนใจ
ขี่ไดโนเสาร์
เดี๋ยวตัวไหนขี่ได้ เขาให้ขึ้นอยู่ตัวเนี้ย
โอ้นะ โอ้ตัวนี้
ครับ วายุตัวนี้ วายุ
อายุนะ
วายุดูมีกระพริบตาได้ด้วย ว้าว
ว้าวคือว่าตัวนี้น่ากลัว ว่ามันเหมือนผีไม่ดี
เหรอครับแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ฮะ
หนูจะขึ้นตัวนี้เหรอ
ใช่มันเรียก
มันมีอุ้มขึ้นหน่อยสิ เขาไม่ว่าเขาขึ้นได้ ขึ้นได้ ไหวไหม โอ้ ว้าววันนี้น้องวายุได้ขึ้นไดโนเสาร์แล้วนะ ยิ้มหวานเร็ว เก่งมากเลย โอ้เก่งจังเลย โอ้เขาค้อก็มีไดโนเสาร์นะเพื่อนๆถ้าต้องการมานะครับเข้ามาได้เลย ไหนครับอะไรนะครับ เห็นไหมน้องวายุเห็นไหม เห็นไหม
ไอ้ย่าไป ไอ้ย่ามาเร็ว
โอ้โหอันนี้ มีอะไรเนี่ย ออนิโทเลสเตอร์ ว้าวเขาไม่ให้เข้านะอย่าเข้าใกล้นะน้องวายุเดี๋ยวมันจะกระโจนออกมานะครับ มีไข่ไดโนเสาร์มีลูกไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมครับ
แม่ โอ้ย ตัวขยะด้วย ตัวไม่ขยับเลย ตัวไม่ขยับ
โอ้ ไหนเดินเข้าไปหาสิ ไปถามพี่ไดโนเสาร์ดิพี่ไดโนเสาร์หิวไหม
หิวไหมอ่ะ ว่าจะเอา
ตัวโตเนี่ยวายุ
นี่ไงครับหิวไหมนี่ นี่นะคะตัวนี้เดี๋ยวข้ามออกไป
จับ นี่จับมือไหมพี่วายุจับมือกับไดโนเสาร์สิ จับมือสิ มามีพาจับมือโอ้ยไม่ถึงตัวเตี้ยต้องกินนมเยอะๆนะครับเด็กๆต้องกินนมเยอะๆนะ ถึงจะจับมือได้
ว้าว ว้าว
ไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เวโลซิแรปเตอร์
เวโลซิแรปเตอร์
ไหนพูดใหม่สิเวโลซิแรปเตอร์
เวโลซิแรปเตอร์
นี่ครับน้องวายุเห็นตัวใหญ่ไหม ครับ
ทำไมตรงนี้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหมครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้เสียงดังด้วย เสียงดังด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็เจอนะครับผมที่ถ่ายรูปอีกหนึ่งที่นะครับสวยงามมากเลยน้องวายุรออยู่แล้วจะเจอไดโนเสาร์พันธุ์ตัวโตๆด้วยเพื่อนๆนะครับสวยงามมากเลย1 2 3โอเค เยี่ยมมาก
ก่อนที่มาใหม่ยิ้ม
1 2โอเค เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์ตัวต่อไป
เอาวายุไปนี่เลยไหม
วายุอยู่นี่ไหมครับ
เดี๋ยวจะดึง
เสียงมันมาแล้ววายุเสียงมาแล้ว
วันนี้ไง ตัว ขยับได้ ขยับอยู่ ไปตัวมาป๊าป๊า ป๊าป๊าเดี๋ยวหยุดก่อนเพราะว่าตัวนี้เป็นแม่
ว้า
กลัว
ตัวนี้ชื่ออะไรนี่ ตัวนี้ชื่ออะไรนี่
ไม่รู้ทำไม
แบริโอนิก แบริโอนิก
ใช่
ลองพูดสิแบริโอนิก
แบริโอนิก
ครับเก่งมากเลย
หวา ทำไมมัน
เฮ้ยวายุ โอ้ดูน้องๆดูนะขาขยับได้ด้วยดูปากเขาสิ เอ้ยเอ้ยน่ากลัวมากเลย นี่นะครับแผงไดโนเสาร์ พี่ยุ ดูนะครับตอนนี้อยู่เบื้องหลังการแต่งตัว เฮ้ยหน้าหวานยังอ่ะพร้อมไปไหนจะไปไหน
ไปดูทางนี้ครับ
เราต้องไปทางนี้นะครับทางเดินไปทางนี้ครับ
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้
ตามน้องวายุไปดูเลย
อายุจะพาไปดูอะไรครับ
แล้วทำไมอันนี้มันไม่กระดิกกระดิกโอ้
กลัวไหมกลัวไหมวายุกลัวไหมครับทีเล็ก กลัวไหมครับเข้าไปใกล้ๆสิลูก
มือผมอยากให้มันกัดมือครับป๊าป๊า
โอ้
หรอกลูกหนูอย่าเข้าไปใกล้มัน
มันไม่กัดมือ มันอยู่ในกรง
เข้าไปเร็ว
เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้มีเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับเดินเข้าไปดิลูก กลัวไหมพี่ยุกลัวไหม นะครับมีสาวๆมาด้วย กลัวไหมครับ ไม่กลัวหรอครับโอ้ ไปดูอะไรต่อครับ
ไปดูกันได้
มีคิงคองด้วย พี่ยุมีคิงคองด้วย
เดี๋ยวไปดูกัน อุ้ยอุ้ย
กลัวดิ กลัวไหม กลัวไหม
นี่วายุมานั่งถ่ายรูปตรงนู้นแล้วเนี่ย
โอ้ยงงหน้าไปเลย
นั่นน่ะไปนั่งถ่ายรูปตรงนั้นไป
ลงงหน้าไปเลย
ไปแล้วไปนั่งก่อนเลยเร็ว
แต่นั่งไม่ได้นะข้างในร้อนหมด
ยืนเอายืนเอา หนึ่งสอง มันมีก็ไม่นั่งด้วย โอเค
ป๊าป๊านี่ว้าวนี่
อันนี้เป็นท้าย น่าจะเป็น
ลูกเราอย่าไปจับ
พลาสติกอลูมิเนียมนะครับ
แม่กลัวมัน
ทำเป็นตัว ไดโนเสาร์นะเพื่อนๆโอ้สวยมากเลย ประติมากรรมนะครับ นะครับประติมากรรมนะน้องวายุเป็นศิลปะนะลูกนะ ระวังหัวชนนะครับ
เดี๋ยวเราไป ตรงนั้นกัน
ครับ
ไปตรงไหนครับเดินครับพี่วายุพาไปเลย ไปตรงไหนครับ
มาถึงนี้เราก็เจอทางออกแล้วนะเพื่อนๆในที่สุดเราก็ออกจากหุบเขาไดโนเสาร์ได้แล้ว แล้ว อุ้ย กลัวไหมครับ อุ้ยสวยงามมากเลย ดูสิอันนี้คือเป็นถ้ำฟอสซิลนะ
เห็น
น้องวายุ
นายวายุมาวายุไม่กลัวอะไรวายุไม่อยากให้เลย
นี่นะครับมีกระดูกไดโนเสาร์หรือฟอสซิลต่างๆนะ เพื่อนๆสวยงามมากเลยอยู่ตามกำแพงถ้ำ นี่นะครับเป็นหอย นี่นะครับสวยมากเลยอุ้ยอุ้ยเป็นถ้ำอุ้ยมีผีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ มีผีไดโนเสาร์ด้วย โอ้เพื่อนๆดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยวายุกลัว
วายุงงมากเลยนะ เฮ้ยป๊าป๊านี่ ไหน ป๊าน่ะ
อุ้ย โอ้ มีมนุษย์นะครับมนุษย์ถ้ำ โอ้ มีหลายตัวเลย อ่ะ สวยมากเลย วายุจับไดโนเสาร์ไหม นี่ไงไดโนเสาร์ จับได้เขาจับ ว้าวบอกพี่ไดโนเสาร์สิจะกลับแล้วนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยว ให้ดูตัวอื่นแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
เพราะว่าเราจะเข้าตรงนี้
นี่นะครับไดโนเสาร์
เพราะว่า ถ้าเราจะเข้าตรงนี้แล้ว
สวยมากเลยเป็นภาพสามมิติไหม
ถ้าเราจะเข้าแล้ว
ครับน้องวายุพามาชมแบบสวยๆเลยนะ สวยมากเลย ตอนนี้นะครับน้องวายุกำลังจะออกมาแล้วเป็นไงครับสวยไหมครับ สวยไหม อันนี้ก็ออกมาก็จะเจอร้านขายของที่ระลึกกันเลยนะครับผม
อยากกิน
ก็จะมีไดโนเสาร์ต่างๆนะเพื่อนๆ ก็จะมีเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีขายเครื่องดื่มนะครับผม
น้ำเปล่าอยู่กับแม่ก็มีเอาน้ำอะไรหนูจะเอาน้ำอะไร
เอากลิ่นน้ำส้มให้หน่อย อันนี้ก็จะมีตัวตุ๊กตูนเกี่ยวกับไดโนเสาร์ตัวละ25 บาท นะครับผม คงถูกใจน้องวายุนะวันนี้ ชอบไหมครับวันนี้เป็นไงครับฝากเพื่อนๆก่อนเร็วก่อนจะลาจบคลิปนี้กันไปด้วยตุ๊กตายาง
ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดแชร์จะใคร นางดูด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจน้องวายุด้วยนะ ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้